ในโลกยุคปัจจุบันโดยเฉพาะยิ่งช่วงหลังโควิดตลาดความต้องการของผู้บริโภคและก็การแข่งขันจะเปลี่ยนแปลงไปมาก
วิกฤตการณ์ระบาดโควิด สิบเก้า สร้างความท้าทายใหม่ให้กับระบบเศรษฐกิจโลก ทิศทางเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การแข่งขันการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อตอบสนองพฤติกรรมผู้บริโภคอย่างก้าวกระโดด ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้อุตสาหกรรมไทยอยู่รอด และสามารถแข่งขันได้ คือการยกระดับไปสู่อุตสาหกรรมการผลิตฐานนวัตกรรม สอวช จึงได้นำร่องโครงการการยกระดับความสามารถในการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรม ด้วยการวิจัยและพัฒนาเชิงอุตสาหกรรม Research Development and Industrialization Capability หรือ RDI มีความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคการศึกษา และภาคอุตสาหกรรม โดยมุ่งเน้นให้ผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรม เป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการวิจัยและพัฒนากำลังคนไปพร้อมๆกัน เพื่อยกระดับความสามารถทางการแข่งขันทางธุรกิจได้
เราสามารถลดต้นทุนการผลิต สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกากอุตสาหกรรม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของบริษัทก็คือ เราได้พัฒนาพนักงานของเราให้มีความรู้และทักษะมากยิ่งขึ้น จากการที่ได้ร่วมมือทำงานวิจัยร่วมกับนักศึกษา โดยมีการทำงานเป็นทีม มีการแลกเปลี่ยนความรู้ มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และทักษะระหว่างกัน
สถานประกอบการที่ต้องการยกระดับความสามารถ จะต้องมีความพร้อมในเรื่องแนวคิด และงบประมาณเพียงพอ ที่จะดำเนินการวิจัยร่วมกับภาคการศึกษา แล้วจึงคัดเลือกนักศึกษาเพื่อปฏิบัติงานภายในสถานประกอบการตามโครงการ โดยภาครัฐจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา และเบี้ยเลี้ยงของนักศึกษาในสัดส่วนร้อยละห้าสิบ สถานประกอบการรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเพียงร้อยละห้าสิบสำหรับการบริหารจัดการโครงการนวัตกรรม
มันก็ตอบโจทย์ที่เราแบบอยากเรียนด้วยทำงานด้วยค่ะ
ประสบการณ์ในการทำงานก็ถือว่าสำคัญ
จะได้ skill ที่นักศึกษาปริญญาโทในมหาวิทยาลัยจะไม่ได้จะไม่มีเหมือนเรา
หลักการคิดอะไรอย่างเงี้ยเรามีแค่ technical แต่ว่าเรื่อง cost เรื่องราคาเรื่องต้นทุนคือเราไม่เคยมองถึงมันเลย
ในด้านขององค์ความรู้ต่างๆผมคิดว่าไม่ไม่ต้องกังวลครับ
เด็กนักศึกษาที่มีคุณภาพขนาดนี้เนี่ยเข้ามาร่วมทำงานให้กับเราเป็นเวลา สอง ปี มีอาจารย์ในระดับมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงนะครับ มีทีมที่ปรึกษาที่มีประสบการณ์สูงเนี่ยเข้ามาคอยกำหนดทิศทางในการศึกษาวิจัย เป็นโครงการศึกษาที่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นไปตามความต้องการของผู้ประกอบการมากๆ
การเข้าร่วมใน โมเดลนี้นอกจากเป็นการเพิ่มยอดขาย ยังเป็นการสร้างความสามารถที่จะทำนวัตกรรมในอนาคตต่อไปได้ด้วย